เอาละครับ ก็ขอสวัสดีเพื่อนๆทุกๆคนกันด้วยนะครับผม ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแบ็กโตวันนี้ก็อยู่กับเกมสัประยุทธ์วิญญาจารย์เซิร์ฟเวอร์จีนนะทุกคน ก็มาเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะสำหรับตัวละครอย่าง อาอินระดับ SP จักรพรรดิเงินคามได้เข้าสู่เซิร์ฟเวอร์ของเราเรียบร้อยแล้ว สายเลือดจักรพรรดิเงินคามหรือว่า ราชินีเงินคามดีนะ เพราะว่าเป็นผู้หญิงนะเนาะ ก็แน่นอนว่าท่านแม่ก็ได้เข้าสู่เซิร์ฟเวอร์เรียบร้อยแล้วเนาะหลังจากที่ลงคลิป เมื่อวานไปเมื่อวานนี้ ก็ไหนดูสิโอ้มีคนสุ่มได้กันแล้ว oh my god อุ้ยเกินไปเปล่า ก็ตอนนี้ผมก็ได้ทำการเปลี่ยนเป็นตัวละครถังซานพร้อมกับใส่กรอบย่างเงินคามเพื่อมาหาท่านแม่แล้วเพื่อให้ท่านแม่มาหาเราเนาะ ก็ไปเดี๋ยวเราไปดู
今天
skill ตัวละครกันดีกว่า
又
ก็ขอรับตั๋วฟรีก่อนเลยก็แล้วกันจริงๆก็มีอยู่100ใบแล้วนะทุกคนจริงๆมันไม่น่าพอหรอกแต่ เราเองก็จะสู้ ไป แต่ก่อนที่เราจะไปสุ่มเดี๋ยวเราไปทดลองไอ้ตัวละครกันก่อนดีกว่าเนาะ ก็ในการทดลองเขาก็จะมีครอบครัวเขามาให้พร้อมเลยนะไม่ว่าจะเป็นถังห้าวถังซานหรือว่าอาอินเนาะ ก็ เป็นครอบครัว Family นะตัวละครก็จะเป็นสายควบคุมเนาะก็สังเกตว่ามันเป็นแหวนงูกับแหวนแมงมุมเนาะก็เดี๋ยวผมเริ่มจาก skill นี้ก่อนเลยก็แล้วกัน
古树月光，生生不灭。
หุย skill นี้เป็น skill เขตแดนเฮ้ยแต่สวยมากเลยอะ อันนี้ล่ะอันนี้เป็น skill หมู่เนาะไหนดูซิ
千叶凝翠，
Oh my god
古树月光，生生 不灭。
Oh my god นี่แม่เป็นสายควบคุม แบบใดที่แบบว่าแรงมากเลย เปี้ยงเดียวก็คือไปทั้งทีมเลยเหรอ กลับไปทดลองใหม่ โอ้โหแค่เปิดเขตแดนแล้วก็ ซัด skill เดียวก็คือไปทั้งทีมเลยแล้วมีเบิ้ล skill ด้วยเนาะมารอบนี้เดี๋ยวเราไปทดลองแหวนแมงมุมกันบ้างนะ รอบนี้ก็ รอบนี้ skill นี้ก็จะเป็นเขตแดนอีกหรือเปล่า
古树月光，生生不灭。
อ๋อเอ้ยอันนี้เป็นเขตแดนสีฟ้าๆเนี่ยตะกี้เป็นออกเขียวๆเนาะรอบนี้เป็นแบบสีฟ้าๆหน่อยและ skill หมู่ไหม
寒凝圣玉，
โอ้ย skill หมู่อันนี้จะน่าจะเป็นสาย PVP นะผมว่า ก็คือมันมีการพัฒนาการศัตรูด้วยแล้วใช้ skill เบิ้ลได้ด้วยเหรอ
千叶凝翠。
บุ้มโอ้โห ท่านแม่นี่ของแท้จริงๆ โหดจริงๆเลยคือ2คนนั้นไม่ต้องเล่นน่ะคือแม่เล่นคนเดียวพอจบ ไป ก็วันนี้ เดี๋ยวเราจะมาสุ่มกันเนาะก็ผมมีตั๋วอยู่ทั้งหมด101ใบ เลขสวยอยู่นะ101 101 101ก็ การการันตีตัวละครก็มีอยู่ทั้งหมด30 60 90 150แล้วก็230แล้วก็อันสุดท้ายก็จะเป็น320เนาะ150ก็ยังไม่ได้ของอะไรนะจะได้เป็นช่วงอันนี้นะ ช่วง230จะได้เป็นกระดูกเหมือนเดิมเนาะแล้วก็320จะได้เป็นกระดูกส่วนหัว เดี๋ยวเราไปดู ของแจกกันนิดนึงก็แล้วกันนะ อันนี้ได้10ใบ5ดาวได้กี่ใบ5ดาว5ดาว15เนาะ1ดาวแดงได้เท่าไหร่1ดาวแดงได้25 2ดาวแดงล่ะ2ดาวแดงได้50อ๋อที่เหลือก็น่าจะ50แล้วมั้ง3ดาวก็น่าจะ50อ่ะ4ดาวก็น่าจะ50เหมือนกันเดี๋ยวเราไปดู skill เอ้ย skin ร่าง5ดาวกันดีกว่าโอ้ร่าง5ดาวนี่ก็เหมือนนางรำนะสวยอยู่ ทำไปเล่นไปคือพื้นหลังนี่คือดูสวยมากเลยอะ ละ art ล่ะโอ้ art ก็ยังเด็ดอยู่นะทำไปเล่น อันนี้เป็นแบบเป็นร่างธรรมดาเนาะร่างธรรมดาก็ดูสวยอยู่นะ นี่ก็จะเป็น art แบบรูปแบบธรรมดาเนาะ ก็ไป เราไปสุ่มกันเลยดีกว่าสำหรับ ท่านแม่เนาะมาท่านแม่ต้องมาให้ผมแล้วล่ะ ก็เดี๋ยวในการลุ้น SSR ข้างนอกนี่เดี๋ยวผมจะสุ่มรถเดียวแล้วไปลุ้นข้างนอกรถเดียวเลยนะเพราะว่าผมมีสุ่มไม่เยอะมากเนาะ มาลุ้นหน่อยแค่10โลลุ้นหน่อยเฮ้ยปุ้ม รอบนี้เกลือ โอ้ฟันล้วนเลย แชร์แชร์แชร์ แชร์เพื่อเอาตั๋ว1ใบอ่ะไป โลที่20มาหรือเปล่า หุยรอบนี้มาได้มา1ทอง แต่ไม่ได้เจ้าทองเจ้าลุงครับ ไป โลที่30นะถ้าแม่มาไวๆหน่อย มาเลย โอ้โห รอบนี้ม่วงไป ม่วง2ต่อเลยโลที่40โอ้ย แล้วทำไมตอนแบบ ตอนมันเพ่งอะทำไมมันต้องกระตุกอะมันเหมือนจะได้ของดีไหม โลที่50แล้วป่ะ โอ้อันนี้ได้ม่วง2อีกแล้ว โอ้ม่วง3เลย
七
โลที่60แล้วอันนี้น่าจะออกทองสักอันแล้วนะแล้วนะ
<laughs>
โอ้โหให้มา2ทองเลยเหรอ จะเอาลุงได้หรือเปล่าอุ้ยได้มู่ไปกับ6ปีกไหม ได้มู่ไปกับ6ปีกมาแต่ไม่ได้อยากได้อยากได้ลุง ไปลุยต่อ โอ้ยังไม่ออก30โลสุดท้ายแล้วทุกคน เราจะต้องเชื่อมั่น เพื่อ20โลสุดท้าย โอ้ยทองออกอีกแล้วมาลม10โลสุดท้ายแล้ว ยังไงครับ โอ้เรียบร้อย มา แต่เราก็ยังไม่ละทิ้งความหวัง เรายังสุ่มข้างนอกได้อยู่ทุกคนเราอย่าเพิ่งท้อแท้ไป <coughs> ก็หวังว่าเราจะได้นะ หวังว่านะ เฮ้ยแต่สุ่มข้างนอกนี่หลังๆมาไม่ ค่อยจะได้สักอะไรเลย ก็แต่ถ้าไม่ได้ก็ไม่เป็นไรนะเดี๋ยวผมก็ค่อยทยอยไปเก็บเอาก็แล้วกัน มาแต่ตอนนี้เราจะต้องเชื่อมั่นใน ตัวท่านแม่ก่อนก็แล้วกันนะแม่ท่านแม่นี่
草木无处所，摇曳聚集风。
ไปลุย
我乃秩序的代行者，
6ปีก
臣服于我。
นี่เธอมาให้เรา2ตัวเลยงั้นเหรอ น่าสนใจดีนี่ ไปท่านแม่นะคนนี้คนนี้คนนี้ไป
我将是你最锋利的刀刃。
โอ้โห โจโจชิง แล้วก็อันสุดท้ายไป หมาลม ไก่แท้ด้วย ก็ แน่นอนนะทุกคนแน่นอนว่าเกลือ <laughs> ก็เป็นการเกลืออีกตามเคยเนาะสำหรับ การสุ่มกาชาในเซิร์ฟเวอร์จีนเนาะก็เกลือติดต่อกันมาหลายตู้ละ ก็นอกจากถังซานที่ผมไปได้นอกรอบเนาะแล้วก็ มาในรอบนี้ก็ยังเกลือเหมือนเดิม ก็ไม่ถือว่าไม่เป็นไรนะก็เดี๋ยวเราก็จะได้เตรียมความพร้อมในการรอเซิร์ฟเวอร์อื่นก็ด้วยก็แล้วกันแต่ที่แน่ๆคือโหดแน่นอนนะสำหรับอาหยินนะผมคิดว่านะ คือตัวละครมันแบบขี้โกงมากเลยอะเดี๋ยวเราลองดูของคนอื่นสิ คนอื่นเขาไป5ดาวกันเรียบร้อยแล้วนะ นี่ ก็วงแหวนจะใช้เป็นวงแหวนที่2เนาะใส่ความเร็วหมดเลย แล้วคนนี้ล่ะ คนนี้เหมือนจะใส่เป็นคิเลตเหรอ อ๋อคีแดมใส่เป็นคีแดม ไอ้คิเลตถูกแล้ว หรือว่าคีแดมวะ อ๋อตรงนี้มีความเร็วด้วย อ๋อน่าจะใส่คล้ายๆกันนะมั้ง น่าจะมีขี้เหร่ขี้ดำอะไรพวกนี้เนาะ ก็ รอบนี้ก็ไม่เป็นอะไรนะทุกคน ก็ถือว่าเดี๋ยวผมก็ค่อยทยอยเก็บสุ่มมาละ10โล10โลก็แล้วกันก็หวังว่าท่านแม่จะมาให้ผมเนาะก็เดี๋ยวถ้ามาแล้วก็ยัดเศษให้ท่านแม่เลยก็แล้วกันโอเคก็เอาเป็นว่าคลิปนี้ผมก็ขอจบไปเพียงเท่านี้ก็แล้วกันเนาะใครที่มีความคิดเห็นอย่างไรก็อย่าลืมคอมเมนต์กันไว้ที่ด้านล่างคลิปด้วยนะครับส่วนใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมช่วยกันกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อรับการแจ้งเตือนคลิปด้วยนะครับไปแล้วครับบ๊ายบายเจ้านี่ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ